สวัสดีครับ ช่างณัฐนะครับ จากร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้นะครับก็กลับมาเจอกับ FC นะครับประจำคลิปของวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับวันนี้ช่างณัฐมีรถเข้าใหม่นะครับมารีวิวการทำงานนะครับช่วงเย็นๆนะครับสำหรับคูโบต้านะครับ L4708 นะครับ FC หลายท่านก็อาจจะเห็นไปแล้วนะครับว่ากำลังลงจากรถเมื่อเช้านะครับวันนี้นะครับก็เอามารีวิวแบบเต็มระบบนะครับมาลองดันดินให้ดูนะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับณัฐเกาะเป็นผานพรวนใหม่นะครับของค่ายณัฐแทรกเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะครับนั่นก็หมายความว่าคันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ราคา 420,000 บาทนะครับรวมเก็บงานนะครับตีบูชคันหน้าเก็บสีคันล่างให้นะครับคันนี้นะครับมีข้อพิเศษอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวณัฐจะพาลูกค้านะครับชมไปแต่ละจุดกันนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามหรือนัดเข้ามาดูรถได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับหรือโทรศัพท์ติดต่อมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับรถคันนี้สภาพสวยเดิมนะครับท่านใดอยากได้ราคาตามสภาพนะครับก็จะมีส่วนลดให้ 5,000 บาทนะครับคันนี้นะถ้าไปตามสภาพนี้เลยไม่ได้เก็บอะไรก็คือ 415,000 ส่วนถ้าเก็บสีคันล่างนิดหน่อยนะครับเคาะตรงนี้ครับจุดที่มันบุบๆเนี่ยเดี๋ยวเราดึงขึ้นมาให้นะครับก็จะอยู่ที่ 420,000 บาทนะครับคันนี้ยางสวยทั้ง4เส้นนะครับยางหน้าก็อยู่ที่ประมาณ 85% นะครับส่วนยางหลังก็อยู่ที่ 85% เหมือนกันนะครับกระทะล้อสวยนะครับท่อนคลัตช์เดิม <coughs> ชั่วโมงการทำงานนะครับ981ชั่วโมงนะครับชั่วโมงไมล์แท้นะรถเพิ่งเข้านะครับตั้งแต่ลงรถเลยนะครับคันนี้นะครับสีสันห้องโดยสารนะครับสวยนะครับไม่มีบุบสลายครับ ถือว่าคันนี้ถือว่าเป็นสภาพนางฟ้านะครับได้อุปกรณ์นะครับก็จะเป็นด้านหน้าแล้วก็เป็นผานพรวนใหม่นะครับของค่ายณัฐแทรกเตอร์นะครับคลัตช์ท้ายลูกปืนนะครับของใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้ให้กับลูกค้าเลยครับ มาดูทางด้านของชุดท้ายบ้างนะครับ ชุดท้ายสวยนะครับ นี่รถยังไม่ทันได้ล้างนะครับไฟท้ายไฟสปอตไลท์นะครับทะเบียน848นะครับ848อุดรธานีนะครับประวัติรถคันนี้เป็นรถไร่นะครับท่านใดที่ต้องการเอารถไปไว้ใช้งานนะครับทำไร่ไถนานะครับอเนกประสงค์เลยคันนี้นะครับเป็น47แรงม้านะครับระบบเครื่องยนต์เป็น Direct Injection ครับระบบเกียร์เป็น8เกียร์หน้า8เกียร์ถอยหลังเป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับ2เพลานะครับ4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับรถสภาพสวยๆนะครับ เดิมๆทุกจุดเลยนะครับ ปั๊มเดิมนะครับ ดูเกิดสีแป๊บไฮดรอลิกนะครับ อันนี้คือยังไม่ทันได้ล้างนะ ต้องเน้นย้ำก่อนนะครับว่ายังไม่ทันได้ล้างรถยังสภาพสวยขนาดนี้เลยนะครับ ราคานะครับผมว่าราคานี้ย่อมเยาเกินคุ้มนะครับ 420,000เราเปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่นะครับ เก็บงานให้ด้วยนะครับ ราคานี้สวยๆ FC ท่านไหนที่สนใจก็มาเลือกมาซื้อกันได้นะครับ เดี๋ยวเชิญชมนะครับ รีวิวการทำงานของ คูโบต้า L4708 กันครับ อะไรครับ เป็น power นะครับพวงมาลัยเบานะครับรถไล่แท้ๆนะครับ นี่ครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับสมบูรณ์ปกตินะครับ ที่หนึ่งครับ สอง ลูกปืนล้อนะครับยังถือว่าแน่นคานหน้านะครับถือว่าสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูนะครับ มาดูใกล้ๆ นะครับ ว่าเดิมขนาดไหนนะครับ ลูกหมากยังเดิมๆจากโรงงานนะครับ พวกคลัตช์ต่างๆนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ ไมล์ชั่วโมงนะครับ ขึ้นปกตินะครับ เนี่ยไมล์ชั่วโมงขึ้นปกตินะครับ ไมล์แท้จากโรงงานนะครับ วันนี้นะครับ ช่างนัดก็ไม่ได้เอาผานนะครับ ไม่ได้เอาผานลงไถนะครับ เพราะว่ามันเป็นผานใหม่อยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถไปตั้งได้นะครับ แน่นนะแน่นนะครับ เครื่องยนต์นะครับ สภาพถือว่ากิ๊กเลยนะครับ ดูเครื่องยนต์ครับ ให้ดูช้าๆเลยนะครับไม่มีไอนะครับ มาดูความเดิมของเครื่องยนต์นะครับคันนี้ไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ สภาพถือว่า นางฟ้านะครับเลยนะครับล้างขัดสีหน่อยนะครับคันนี้สวยแล้วนะครับสวยแล้วยางทุกอย่างเดิมทุกจุดนะครับคันนี้รถจดทะเบียนปี55นะครับเล่มทะเบียนนะครับตัวนี้รอ60วันทำการนะครับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาดูรถมาทดสอบระบบได้นะครับช่างนัดไม่ได้ไถนะครับวันนี้เพราะว่าเป็นผานใหม่นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ2เบอร์โทรหลักนะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับร้านณัฐแทรกเตอร์ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ